สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงแรกนะครับ ก็ผมก็พูดเรื่องบอลยุโรปเรื่อยๆครับช่วงนี้เพราะว่ามันใกล้ที่ถึงช่วงจะ นัดชิงชนะเลิศเข้ามาทุกทีแล้ว แต่ตัวผมเองคงไม่กล้าพูดถึงทีมสเปนหรือทีมฮอลแลนด์มากหรอกครับ ทั้งๆที่ชอบอยู่นะครับเพราะว่าแฟนบอลอังกฤษเยอะเหลือเกิน <laughs> คือผมก็ยืนยันเหมือนเดิมเลยครับแต่ผมพูดอีกกี่ครั้งก็ช่างนะผมคิดว่าอังกฤษเล่นบอลไม่สวยงามครับผมไม่เคยชอบบอลอังกฤษเลย ผมไม่ชอบบอลอิตาลีชอบบอลสเปนครับ ผมชอบสไตล์อิตาลีสเปนหรือฮอลแลนด์ เพราะผมดูแล้วผมได้เกิดจินตภาพ และมันมีความรู้สึกมีเสน่ห์ของความเป็นลูกผู้ชายมากกว่า นะครับแต่คนที่ชอบบอลอังกฤษเนี่ย เขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขานะครับอาจจะชอบมั้งแต่ชอบลิเวอร์พูลนะฮะ อาจจะชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคก่อนนะทุกวันนี้แมนยูก็ไม่เท่าไหร่ละ หรือชอบทีมต่างๆอยู่ในพรีเมียร์ลีก แล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมในการที่ชอบทีมชาติอังกฤษไปด้วยไม่ว่าทีมชาติอังกฤษจะเล่นแบบไหนก็ตามแต่ก็ยังเชียร์อังกฤษอยู่ ก็ถือว่าเป็นความมั่นคงนะครับอันนี้ผมต้องให้เกียรติ แต่ว่าส่วนตัวผมเองอ่ะให้พูดตรงๆคือผมไม่ได้ชอบทีมชาติอังกฤษครับ ผมดูแล้วผมไม่เกิดจินตนาการแล้วผมรู้สึก คือผมดูมีความสุขนะผมดูความหล่อของทีมชาติอิตาลีนะความแมนนะ ผมชอบเทคนิคของทีมชาติสเปน นะครับแล้วผมชอบ ลีลาสมัยสามทหารเสือของฮอลแลนด์ เนี่ยผมชอบไปอย่างนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นแล้วมีช่วงหนึ่งนะผมเคยชอบบอลโลกครั้งหนึ่งนะผมชอบทีมคาเมรูนนะ โอ้โหสีสันมากเลยครับถ้าเกิดใครอยู่ในยุคก่อนนะถ้าใครจำทีมชาติแคเมรูนได้เนี่ย ปีนั้นเป็นปีที่เชียร์บอลโลกสนุกที่สุดเลย นะครับแคเมรูนเนี่ย มีอะไรที่ผมเชียร์สนุกมาก นะครับปีนั้นน่ะถ้าใครอยู่ในยุคที่ดูบอลโลกเหมือนผมคงจะจำแคเมรูนได้นะ สร้างปรากฏการณ์ที่น่า ตื่นตะลึงในฟุตบอลโลกนะในครั้งนั้นน่ะ เป็นทีมแปลกๆเข้ามาแล้วก็มันสร้างสีสันได้ยอดเยี่ยมมาก นี่ครับเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับ ก็ถือว่าผมก็ยังคิดว่านะใครจะเข้ารอบก็ตามแต่เย็นนี้ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าฮอลแลนด์ชนะก็ถือว่าเป็น โอกาสเป็นจังหวะของทีมแต่ละทีม นะครับแต่ใจผมนะถ้าให้ผมมองถามผมอีกผมก็บอกว่าฮอลแลนด์จะเข้าแหละครับ แล้วก็ฮอลแลนด์ก็จะเข้าไปชิงกับสเปน แน่นอนครับสเปนเป็นพระเอกอยู่แล้วฮอลแลนด์กับสเปนมันก็ชอบพอๆกันแหละครับ เพียงแต่ว่าผมมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างว่าฮอลแลนด์จะได้แชมป์ ทั้งๆที่ว่าสเปนเนี่ยผมคิดว่าฟอร์มดีกว่าเยอะ นะครับแล้วก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเข้าฝักมากๆในช่วงนี้ก็สมฐานะที่เขาจะเป็นแชมป์ แต่ว่าผมคิดว่ามันมีลางสังหรณ์อะไรบอกผมนะ ว่าฮอลแลนด์จะได้แชมป์นะ อันนี้เป็นการพูดกันเล่นๆนะครับพูดกันเพื่อความสนุกสนานเป็นรสชาตินะฮะเป็นความสุขนะครับในการพูดคุยกันในฐานะที่เราดูฟุตบอลกันนะครับในช่วงนี้ ก็ทีมชาติไทยเราเหมือนเดิมแหละครับ คือจริงๆแล้วนะในคลิปที่แล้วผมพูดถึงเรื่องทีม ชาติไทยชุดU20 นะฮะ ที่ทางสโมสรบุรีรัมย์ประคบประหงมนะครับคืออยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าการทำทีมมันต้องใช้เงินนะครับ ไม่ได้มาจากการกุศลทั้งสิ้นนะ ต้องควักตังค์ครับ ต้องควักตังค์ทำทีม นะครับแล้วผมคิดว่าทีมชาติไทยชุดไหนก็เหมือนกันนะเป็นคนไทยเหมือนกัน นะครับผมเองเนี่ยเป็นครอบครัวฟุตบอลนะ ไม่ว่าใครก็ตามแต่อาจจะเป็นทีมเชียงราย หรือแม้ว่าจะเป็นทีมหนองคาย ทีมยโสธรก็ช่างครับ ถ้าทีมชาติผมอยู่ตรงนั้นผมก็ตามเชียร์แหละครับ ยังไงผมก็ตามเชียร์แล้วผมก็คิดว่า คนที่ยอมทุ่มเทให้คนที่ยอมควักทุนนะฮะคนที่ยอมสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ ช่วยเหลือนะครับทำทีมชาติขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าผมต้องสนับสนุน ผมจะไม่มีอคตินะ ผมถือว่าเป็นการช่วยชาติ ในระยะเวลาที่ต้องช่วยกันเนี่ย เราอย่าลืมนะครับเรามา ในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ยขึ้นมาในลักษณะติดลบนะครับ ติดลบใช้หนี้กันบานเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นมาแบบสง่าแบบ ขึ้นมาบนกองเงินกองทองหรือความพร้อม 100% นะ การแก้ปัญหาของเราสารพัดการแก้ปัญหาถึงขั้นผู้บริหารไม่รับเงินเดือน ท่านดูความอนาถาของสิครับว่าสภาพของวงการฟุตบอลไทยเราเป็นอย่างไร วิกฤตฟุตบอลไทยเราเป็นอย่างไร นะครับวันนี้มันบุญแค่ไหนแล้วครับที่มีคนมาควักตังค์ช่วยทำทีม ผมคิดอย่างนี้นะ แล้วส่วนว่าจะเป็นทีมไหนก็ช่างไม่เขาไม่ได้เอากัมพูชามาเตะครับ นะครับไม่ได้เอานักเตะลาวมาเตะหรือไม่ได้เอานักเตะเวียดนามมาเตะนะ น้องๆที่นั่นเป็นนักเตะไทยทั้งสิ้น นะครับยังไงผมก็เชียร์ครับนี่บอกตรงเลยนะ จะเล่นดีไม่ดีถ้าติดตาธงชาติไทยหรือติดตาช้างศึกใส่หน้าอกเนี่ยผมเชียร์ทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีอคติครับ ไม่ว่าจะไปทำทีมอยู่สงขลาหรือเบตงผมก็ตามเชียร์เหมือนเดิมครับขอให้เป็นคนไทย ผมรักทีมชาติไทยผมรักช้างศึก ติดตาเข้ามาเถอะครับ ผู้ที่ทำทีมเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่านะท่านประธานสโมสรต่างๆไม่ว่าจะสโมสรใดก็ตามแต่ที่ดูแลทีมชาติไทยเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ที่หน้าตาไม่คุ้มเงินจ่ายหรอกครับ เงินที่จ่ายออกมาสิ่งที่มันสูญเสียที่ต้องเสียสละให้กับชาติเนี่ยมันเยอะกว่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนเสียสละให้กับชาติเราก็ควรจะ ให้การยกย่องชมเชย นะครับผมไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับทีมสโมสรหรือผลประโยชน์ในสโมสรตรงไหนนะครับ นอกจากนะครับท่านจะมีอคติหรือท่านจะชอบทีมอื่น ท่านจะไม่ชอบทีมนั้นทีมนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนี่ผมไม่คิดแบบนั้นครับผมคิดว่า บุคคลท่านใดก็ตามแต่นะ ที่อยู่ในเมืองไทยเราสโมสรใดก็ตามแต่ที่ยอมเสียสละนะครับผมใช้คำว่าเสียสละเพื่อชาตินะครับ คนที่เสียสละเพื่อชาติเนี่ยเราจะต้องช่วย เราต้องช่วยสนับสนุนเราต้องช่วยให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเอาผลประโยชน์ครับ เขาเรียกว่าเสียสละร่วมกันในช่วงเวลาวิกฤตของวงการฟุตบอลไทยครับ เราทราบดีครับว่าเราขึ้นมาด้วยความไม่พร้อม ถ้าไม่มีการปูรากฐานช่วยกันเนี่ย ทางสมาคมจะกำลังที่ไหนล่ะครับไปทำจะหาเงินที่ไหนครับมาทำทีม มีสถานที่เหรอครับ มีที่เก็บตัวเหรอ นะครับ มีเงินจ้างโค้ชกี่ล้านเหรอครับ งบประมาณต่างๆ มันต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ และตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าสภาพฟุตบอลไทยเนี่ย หลังจากที่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องโค้ชอิชิเนี่ย นอกจากผมคิดว่ามันน่าจะหลุดประเด็นออกมาจากเรื่องครอบครัวฟุตบอลอยู่พอสมควร ในระยะหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่อิชิกลับบ้านแล้วผมไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่ และระบบ Japan Way และครอบครัวฟุตบอล Football Family มาระยะหนึ่งเนี่ย อย่างไรเสียนะฮะอุดมคติผมยังเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ ทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามแต่เนี่ย เราต้องให้การสนับสนุนครับ ไม่แบ่งไม่แยกทั้งสิ้น ถ้าขึ้นชื่อว่าไทยครับ ไม่ว่าจะซ้อมอยู่สโมสรไหน ไม่ว่าใครจะเป็นคนดูแล นะครับ ไม่มากก็น้อยแหละครับ คนดูแลก็ต้องควักตังค์แหละครับ ผมถึงบอกต้นรายการแล้วครับว่า ทำทีมมันไม่ได้ทำแบบการกุศลครับ ไม่ได้ขอรับบริจาคได้ นะครับ มันต้องใช้เงินใช้ทอง มันต้องใช้อย่างน้อยก็ความคิดแหละครับ เสียสละเวลา เสียสละความคิด เสียสละอารมณ์ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ไม่รู้ปัญหาอุปสรรคด้วยนะครับ ว่าทีมที่ทำทีมชาติเหล่านั้น นะครับ ทางสโมสรเขาเกิดปัญหาอะไรบ้าง ต้องแก้ปัญหาอะไรมากมายอะไรบ้าง นะครับ ตรงนี้เราต้องช่วยกันครับ ต้องช่วยกันแล้วผมคิดว่านะทีม U20 ชุดนี้เนี่ย เท่าที่ผมเห็นฟอร์มนะ เห็นฟอร์มในเทปการแข่งขันเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นฟอร์มที่ดุดัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีครับ เล่นได้ดีและเป็นสไตล์ทางเลือกนะสำหรับฟุตบอลไทยในยุคนี้ คิดว่าวันที่ 19 วันแรกของการแข่งขันวันที่ 19 กรกฎาคมเนี่ย เวลา 1 ทุ่มเนี่ยที่เราจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์เนี่ย เราจะได้เห็นฟอร์มที่แท้จริงของทีมชุดนี้ครับ แล้วก็ผมคิดว่ามีนักเตะหลายๆคนที่น่าจะเป็นความหวังในอนาคต หลายคนยังไม่ได้เปิดเผยตัวคือมันยังไม่ได้เดบิวต์สู่สายตาประชาชนเลยครับ รอบนี้แหละครับต้องโชติกะเหมือนตานะครับ ทั้งธนกิจหลายๆคนครับ รวมทั้งนักเตะลูกครึ่งที่มีฝีเท้าจัดจ้านเนี่ยเราจะได้เห็น แล้วก็เงียบเหลือเกินครับ ไม่มีการคุยไม่มีการอวด ไม่มีการโชว์ทั้งสิ้นทีมนี้เนี่ย ซุ่มเก็บตัว จะดีไม่ดีผมก็เชียร์ครับ ถึงไปแข่งครั้งนี้จะแพ้ผมก็เชียร์ครับ เพราะนี่คือทีมชาติไทยนะครับ ผมเป็นคนไทยแล้วผมก็จะเชียร์ ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น นะครับ แล้วก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เพื่อนบางคนบอกว่าทีมชาติไทย แย่แล้วตั้งแต่แพ้ตั้งแต่ชนะสิงคโปร์ได้ 3-1 ผมบอกไว้เลยครับว่า จะแพ้สิงคโปร์ 5-0 ผมก็จะเชียร์ครับทีมไทยเพราะว่าผมคือคนที่รักทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติไทยคือสายเลือด นะครับคือ DNA ของนักเตะไทยทุกคน แล้วเราอยู่ณวันนี้เนี่ยที่ เราเชียร์ทีมชาติไทยกันอยู่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะก็รักทีมชาติไทย เพียงแต่ว่าความเสียใจหรือความผิดพลาดหรือสิ่งที่เราต้องแก้ปัญหามากมายเนี่ยมันมีมากเหลือเกินเพราะว่าการที่จะทีมชาติไทยเราเดินสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือการลองถูกลองผิดมายาวนานและตอนนี้เราพบหนทางที่สว่างแล้ว แล้วเรากำลังค่อยๆไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับกำลังเดินทีละก้าวกันอยู่ แล้วสิ่งที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรใดหรือผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดพยายามสร้างสรรค์มาเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะให้การสนับสนุน โดยไม่มีข้อแม้ครับเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน นี่คือจุดยืนของช่องภคินนะครับ แต่ทีมใดก็ตามแต่ไม่ว่าแต่บุรีรัมย์ครับไม่ว่าแต่ท่านเนวินชิดชอบ ท่านประธานคนอื่นถ้าเกิดยื่นมือเข้ามาช่วยเสียสละเพื่อชาติเนี่ยผมก็ยินดีจะชื่นชมยินดีจะยกย่องครับ ขอให้ท่านทำจริงนะครับ ผมคิดว่าเราควรจะ ไม่มีฝักมีฝ่ายกันได้แล้วครับคนไทยต้องไม่โจมตีกันเอง ต้องไม่ขัดแย้งกันเองครับ เราจะต้องรักกัน นะครับใครทำอะไรขึ้นมาเราต้องช่วยกันครับ เราต้องช่วยกัน ช่วยกันไปก่อน นะครับสมัยผมเรียนเนี่ย ผมเห็นเพื่อนนะโดยเฉพาะที่ปักใต้เนี่ยคนใต้เนี่ย จะถูกจะผิดเขาเอาเพื่อนไว้ก่อนครับไม่รู้จักกันก็ช่างคอยแรงใต้ออกมาเนี่ยเขาช่วยกันก่อน ช่วยชีวิตเพื่อนก่อน เช่นเดียวกันครับทีมชาติไทยของเราช้างศึกติดตาหน้าอกเป็นรูป นะครับช้างศึก จะมาจากไหนก็ช่างจะอะไรก็ช่าง ในเมื่อเขาเป็นทีมชาติไทยนี่คือพวกของเรา นี่คือพี่น้องของเรา นะครับเราก็ต้องช่วยกันไว้ก่อน นี่คือหลักการ ใหญ่เลยครับ แล้วยิ่งทีมนั้นน่ะนะครับเขาเสียสละ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเสียสละมานะครับไม่ได้หวังชื่อเสียงโด่งดังไม่เคยโปรโมท ไม่เคยออกหน้าออกตาผมไม่เคยเห็นท่านประธานสโมสรหรือสโมสรออกมาโปรโมท นะครับเพื่อผลประโยชน์อะไรกับสโมสรเลยไม่มีครับ เงียบ เงียบที่สุดเลยครับทีมนี้ คือสร้างผลงานจริงๆไม่มีการมาอวดอ้างไม่มีการมาโชว์ไม่มีการมาประกาศเพื่อจะได้ผลประโยชน์ไม่เคยเห็นนะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชื่นชมแล้วก็เราต้องทราบนะครับว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้เราต้องช่วยกันครับ สงสารท่านผู้บริหารทุกท่านโดยเฉพาะท่านนายกสมาคมเนี่ยเสียสละมากเลย เรานั่งดูบอลกันทุกวันเนี่ยดูกันสนุกนะดูถ่ายทอดสด ผมคิดว่าเราไม่ได้สูญเสียหรือเราไม่ได้เสียสละเท่าท่านแม้แต่ครึ่งเดียวฮะณวันนี้เราชมฟรีๆกันเนี่ยเรามีความสุขนะครับใน แมตช์ที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดี และทุกวันนี้ทีมชาติไทยก็ยกระดับขึ้นมาในระดับนี้ผลงานใครล่ะครับ เพราะความเสียสละเพราะความทุ่มเทของกลุ่มไหน คนกลุ่มนี้แหละครับ ก็คือคนไทยด้วยกันก็คือพี่น้องเราก็คือผู้ที่ ยอมอาสาเข้ามาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อความสุขของคนไทย เพื่อความเจริญก้าวหน้าวงการฟุตบอลไทย ตรงนี้นี่เองครับผมจะบอกว่า มันไม่มีอะไรที่จะเป็นฝักเป็นฝ่ายประเทศไทยเราเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนครับตั้งแต่มียุคเสื้อเหลืองเสื้อแดงมา มันแตกแยกกันไม่ยอมหยุดครับ เมื่อไหร่มันจะจบก็ไม่รู้ครับ มันเลยกลายเป็นธรรมเนียมอ่ะกลายเป็นธรรมเนียมกลายเป็นกระแสเลือดใหม่ของชาวไทย ที่มันต้องต่างสีเลือดต่างสีต่างกลุ่มต่างก๊วนแล้วเข้าห้ำหั่นกันเอง สิ่งเหล่านี้มันควรจะหมดไปครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยต้องเกิดขึ้น นะครับ ผมบอกไว้ก่อนครับ ผมรักทุกคนครับ ขอให้คนคนนั้นรักทีมชาติไทย ขอให้คนคนนั้นเสียสละทีมชาติไทย ช่องภคินชาแนลจะขอสนับสนุนเพราะเราคือพี่น้องกันครับ ตรงจุดนี้นี่เองครับว่า ต่อไปนี้นะครับ ไม่ว่าทีมชุดไหนจะลงแข่ง จาก U16 U17 นี่นะครับ ไปถึงชุดใหญ่อะ ช่องภคินจะอวยทุกชุดครับ ไอ้คำว่าอวยคือสนับสนุน แล้วผมจะเอาข้อมูลนะครับ ทางด้านดีที่สุดของทีมเนี่ย มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับ ต้องกล่าวขออภัยเพื่อนที่มา ติงผมนิดนึงว่าจุดเด่นอะไรของเราเนี่ย เราไม่ควรจะกล่าวมาก เพราะว่ามันจะกลายเป็นเปิดเผยความลับต้องขออภัยด้วยครับ ผมเองก็อาจจะ อยากจะสร้างบรรยากาศให้กับ เพื่อนๆนะครับ ที่รักทีมชาติไทย ให้เรา มีจิตใจฮึกเหิมในการที่จะช่วยกันเชียร์นะครับ เรื่องนี้ แต่ผมคิดว่านะ ถ้าเราแข่งจริง ถ้าเราดีจริงเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็รู้เท่ากับเราแหละครับ ถึงผมไม่พูดเขาก็รู้ครับ โค้ชเขารู้อยู่ดี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โค้ชอินโดนีเซีย โค้ชเวียดนาม นะครับ คู่แข่งของเราหรือแม้กระทั่งโค้ชมาเลเซีย หรือโค้ชของ ออสเตรเลียเนี่ย เขาสเกาเราอยู่แล้วครับ เขาต้องสืบดูเขารู้แล้วครับ เขารู้มากกว่าผมด้วย เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันถึงเวลาที่เราควรจะ รับทราบกันนะครับว่า ทีมชาติไทยชุดU20 ของเราเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำทีมนะครับ อย่างไรก็ช้างศึกครับ อย่างไรก็เป็นสายเลือดDNAช้างศึกยังไงเราร่วมกันเชียร์ครับ ครั้งนี้นะครับผมคิดว่าช้างศึกเราน่าจะทำผลงานได้ดี แล้วผมก็พูดคำเดิมแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้มาเหมือนผมพูดอ่ะทีมชาติไทยชุดใหญ่ตกรอบ นะครับ ไม่ได้เข้ารอบฟุตบอลโลกผมก็ยังเชียร์ครับ เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ แต่ถ้าเกิดน้องๆนะครับ นักเตะเราทำเต็มที่แล้ว นะครับ นั่งร้องห่มร้องไห้นะครับ สู้กันสุดฤทธิ์นะฮะ ทำได้แค่ไหน ตรงนี้เราพอใจ ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับว่าที่ผ่านมาประมาณ 6 เดือน ไม่ว่าชุดไหนก็ตามแต่เนี่ย การแพ้ของเราแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเสียใจน้อย เราจะไม่ค่อยเสียใจหรอกครับ จะมีผิดหวังบ้างในด้านการตกรอบ ถ้าใครทำใจไม่ได้เรื่องตกรอบฟุตบอลโลกผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วย นะครับเพราะว่าท่านต้องมองสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมพูดมาจนผมเหนื่อยแล้วว่าตกรอบเพราะอะไรมันตกรอบทางเทคนิคครับเราไปแพ้จีนในแมตช์แรกแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย นะครับเราสร้างผลงานมาได้ดีแล้ว มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องยอมรับนะครับถ้าใครยังทำใจไม่ได้ผมก็ต้องไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับตอนนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาของเกมกีฬาครับ เช่นเดียวกันครับ U20 ของเราไปครั้งนี้ จะสร้างผลงานดีไม่ดีนะจะอาจจะ สร้างผลงานได้สู้น้องๆชุด U17 ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ขอให้นักเตะไทยเราเนี่ย เต็มศักยภาพ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้มันไม่จบเกมแค่ทัวร์นาเมนต์นี้ครับ แพ้มาเราเขาไม่ได้ยุบทีมเราหรอก ยังไงเราต้องเดินต่อ ใครก็ตามแต่ครับที่ช่วยเหลือกันนะครับในการสร้างทีมในการติดตา ช้างศึกทีมชาติไทยเรานะครับในการที่จะช่วยประคับประคองวงการฟุตบอลไทยเรา ผมขอสนับสนุนทุกคนครับ นับถือน้ำใจทุกคนนะครับและก็หวังว่าทุกคนจะรักกันนะครับเป็นพี่น้อง เพื่อความสามัคคีครับเป็นครอบครัวฟุตบอลเดียวกัน เพื่อให้ทีมชาติไทยเราเติบโตเจริญก้าวหน้าไปสู่ระดับเอเชียและระดับโลกต่อไป นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันครับเดี๋ยวเราจะได้ดูแล้วและเย็นนี้ นะครับ ก็คง ผมว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง ทีมออสเตรเลีย นะครับแล้วก็ทีมอินโดนีเซียแต่ว่าคิดว่าเอาไว้วันหลังดีกว่าครับยังพอมีเวลาที่จะคุยกันเรื่องนี้อยู่ นะครับเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอส่งกำลังใจให้นักเตะทีม U20 ทุกคนครับที่กำลังจะลงทำศึกที่อินโดนีเซีย ขอให้เต็มที่ครับน้องๆเต็มที่กันเลย นะครับพวกพี่ๆ นะครับทั้งแฟนบอลต่างๆครอบครัวฟุตบอลทุกคนจะช่วยกันส่งแรงใจสนับสนุนและให้กำลังใจนะครับทีมสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมนะครับรวมทั้ง นะครับทางสโมสรบุรีรัมย์ที่ช่วยอุปการะคุณกับทีมนี้มาตลอด นะครับช่วยสร้างเด็กๆของเราขึ้นมาให้เป็นกำลังหลัก ของทีมชาติไทยในอนาคต อันนี้ขอชื่นชมครับ ขอชื่นชมทาง มาดามแป้งและสมาคมฟุตบอลด้วยนะครับที่ทำสิ่งดีๆหลายอย่างครับที่ผมพูดในคลิปก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องการอุ่นเครื่อง ไม่ว่าจะเรื่อง VAR ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่เดินมาถูกทางทุกอย่างแล้วครับ คิดว่าอนาคตน่าจะสดใสในหลายๆเรื่องครับ ก็เราก็รอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในทัวร์นาเมนต์ที่เราจะมาถึงนี้ นะครับเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปครับผมจะพูดเรื่องรายละเอียดคลิปนี้มานั่งพูดคุย นะครับกับเพื่อนเป็นวงเป็นเรื่องกว้างๆเฉยๆเกี่ยวกับทัศนคติในการ มองนะครับไม่พูดไม่ได้ครับ U20 ชุดนี้เป็นทีมชาติไทยของเราครับ ไม่ใช่ทีมพม่าหรือไม่ใช่ทีมเขมรที่ไหน นี่ทีมชาติไทยเราแท้ๆครับ ที่เราทุกคนจะต้องรักจะต้องให้กำลังใจกัน นะครับขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจให้นักเตะไทยเราทุกคนนะครับในชุด U20 ที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีในครั้งนี้ด้วยนะครับ